ไม่ท่านเอาแม่นดีอ่ะ
แต่มันแตกลายมันหัก
เออเอาบอมแตกหลายขาวเลยมันฮักกันท่าน
หมอเทศเนี่ย
โอ้คือแตกไรเลยวะ เอาพานี่ว่าเดี๋ยวมันแตกกว่านั้นเดี๋ยวจะใส่หลาย
ต้องไปงมบ่ต้องไปงมออกเลย
จะใส่หลายจะใส่หลาย
ตามเอาตามน้อย
เอาไอ้กำไอ้กำมันละละ
ใส่น้อยหมูถึงไม่ได้
ผู้ละกำละขอพาได้ยังไงน้องไงหน่อยลูก
เพิ่นสมุนน้ำคือดอก
โอ้ยเดี๋ยวมันไม่จับหมอนะ
น้องเฮิร์ตจะไปใกล้แล้วมันฮ้อน
นั่นแล้วหมวยหมวย
หน่อยแม่พา
นั่นแล้วอันคันตายไปแล้วเขาเขากันครัวแล้วก็มาเกิด
ไปทำไปเส้นนา
แม่นว่าว่า
แม่น
เออ
หัวตรงเลงตรงเลง
เฮ็ดซะอะไรเขาได้ได้
โอ้อันไม่น่าดอก
ปล่อยรถมานักว่าจับ
กลัวผู้ละกรรม
มันสีขวมตัวคอแกสิจับมันน่ะ
โอ้ย
พากำไว้
เต่ากับเป็นตะเลือตูน
ย้อนเอาพาใบปักตองไหมเราดู
เอาพากำไว้มา
ค่ะน้ำมีหลานเด็ดต่อหน่อย
มันที่ใหม่
เอ้ยหนูมันกัดตะงอนตัวบักกันนี่
เอาดีๆตางามๆ
ขัวข้าวคั่ว
หนูแมว
ตก
เด้
น่ะมันฟัง
ตกเต็ม
อไปส่งตาเด้อขัวเขา
แล้วว่า เนี่ยไปแล้วยุงเนี่ย
เอาตอกแตกจ้าขัวข้าวตอกแตก สอนรามคั่วข้าวตอกแตก ไปส่งตาเด้อจ้า
นั่นนั่นบ่โอ้ยดีมากตาให้ได้จังสิเด้อตาเอ้ย
โอ้ไปแล้วตาเด้
เอาละพ่อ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 
อ
น้อยน้อยเอาตัวเนี้ย
เอ้ยขวก่อน
โอ้ยโอเค เสร็จแล
ให้เอ้ยข้วก่อน
ว
น้อย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาตัวนี้อันขั้นไว้ที่ได้เพราะเอามันห้อน
พ่อตาเด้
คุ้มไว้เอาเออเท่านั้นละมันไปก้มมันแทงกับ
อ
ไอ้แดงก็โหดเลยวะ
ห้อนแล้วล่ะ
เล่นน้ำเนี่ย
ไอ้แดงก็โหดเลยวะ
โอเค
โอเคดับ
ทายได้ไปเนี่ย
ส่วนพี่ปอย
เลยดับ
เอาที่บ่
ส่วนพี่ปอยลูกส่วนพี่ปอย
ดับเลยไปไทยอักษรแล้วก็ดับ ดับให้แก
อ่าที่ขาผู้ใหญ่ดิ
ดับเพราะละเออพี่สาวเนี่ย
เออ